มาทั้งหมด สี่ ชิ้นเป็นแบบ four in one นะคะ ถ้าเราสั่งซื้อมาเนี่ย มันก็จะมาในรูปแบบสุญญากาศ พอตัดมาแล้วก็ฟูฟ่องออกมาอย่างนี้ แบ่งเป็น สี่ ชิ้น อันนี้คือชิ้นที่ หนึ่ง จริง ๆ แล้วชิ้นนี้มันเอาไว้รองคอตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวทำให้ดู ชิ้นที่ หนึ่ง ก็เป็นหมอนรองคอนะคะ ชิ้นที่ สอง ก็เป็นชิ้นนี้ เอาไว้แบบพาดวางเท้าเนาะ
รองขาน่ะ
วางขา ชิ้นที่ สาม คือชิ้นนี้นี่เอามาไว้แบบวางกับแบบมุมเตียงขอบเตียง เออ แล้วก็ชิ้นที่สี่เป็นชิ้นนี้
ยูยูเย้ยครั้งเดียวก็ตื่นครั้งเดียวก็ตื่นได้แล้วปะวะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าอีกแล้ว เป็นของที่นอนสบายมาก ก็คือสิ่งนี้มันชื่อ adjustable wedge pillow แต่ว่าจริงๆแล้วขอเรียกว่าหมอนสารพัดประโยชน์แล้วกัน เออ เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันสารพัดประโยชน์ยังไงนะคะ เดี๋ยวบอกก่อน อันนี้เป็นหมอนของแบรนด์ Bewell เดี๋ยวเราแปะลิงก์ตะกร้าสินค้าให้เลยแล้วกันว่าถ้าอยากช็อปแบบไปช็อปที่ไหน แต่ว่าหมอนรุ่นเนี้ยทุเรศปะวะ อ่ะขอโทษนะคะ ขออธิบายก่อน หมอนรุ่นเนี้ยมันจะมีเอ่อมาทั้งหมด สี่ ชิ้นเป็นแบบ four in one นะคะ ถ้าเราสั่งซื้อมาเนี่ย มันก็จะมาในรูปแบบสุญญากาศ พอตัดมาแล้วก็ฟูฟ่องออกมาอย่างนี้ แบ่งเป็น สี่ ชิ้น อันนี้คือชิ้นที่ หนึ่ง จริง ๆ แล้วชิ้นนี้มันเอาไว้รองคอตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวทำให้ดู ชิ้นที่ หนึ่ง ก็เป็นหมอนรองคอนะคะ ชิ้นที่ สอง ก็เป็นชิ้นนี้ เอาไว้แบบพาดวางเท้าเนาะ
รองขาน่ะ
วางขา ชิ้นที่ สาม คือชิ้นนี้นี่เอามาไว้แบบวางกับแบบมุมเตียงขอบเตียง เออ แล้วก็ชิ้นที่สี่เป็นชิ้นนี้ ชึบวางเข้าไป
เหมือนเป็นชิ้นหลักเนาะ
เออ เป็นชิ้นหลัก นี่ ซึ่งมัน work มากพี่ชาย เพราะว่าสมัยก่อนถ้าเราจะต้องนอนดูซีรีส์ เราจะต้องยังไง เราก็จะต้องเอาหมอนมาวาง หมอนแบบหมอนหนุนนอนของเราใช่ปะมาวางมันก็แบบไม่พอดี อันนี้คือแม่งแบบเคิร์ฟ curve อะไรดีมาก แล้วเนี้ย ชิ้นเนี้ยมันจะมีตีนตุ๊กแกให้แบบนี้ด้วย ชึบ ก็เอามันแปะ ซึ่งมันปรับระดับต่ำสูงได้นะ นี่ อ่ะ แต่ว่าที่บอกว่ามันสารพัดประโยชน์อะเพราะว่าจริงๆแล้วคือที่ชอบอะคือเขาบอกว่ามันช่วยสำหรับคนที่แบบมีอาการปวดหลังใช่ป่ะ ซึ่งนกปุ้ยอะคือตอนเนี้ยน้องนิมเนี่ยลูกชายเนี่ยน้ำหนัก สิบสอง โลแล้ว เออ แต่ว่าบางจังหวะก็ยังต้องอุ้มเยอะอยู่อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบปวดหลังเยอะ อันเนี้ยมันก็จะมาช่วยแบบเอ่อ support เรื่องอาการปวดหลังของเรา แล้วก็เป็นหมอนที่เอาไว้แบบดูซีรีส์แล้วก็ดูดวิญญาณไปยาวๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะข้อดีของเขาอะมันแอบดูนิดนึง เพราะว่ามันสารพัดประโยชน์จริง คือเนื่องจากว่ามันอะสามารถช่วยคนที่ปวดหลังได้แล้วใช่ปะมันเป็นหมอนกันกรดไหลย้อนด้วย แล้วก็สำหรับคนที่เคยแบบทำหัตถการหรือการผ่าตัดมา หรือว่าคนที่ท้องอยู่อย่างเงี้ย คือมันสามารถปรับระดับแล้วก็หมายถึงว่าไม่ได้มีอะไรงัดเพื่อปรับระดับนะ แต่หมายถึงว่าเราก็สามารถแบบฟึบฟึบปรับองศาเองอะเออ ให้มันเหมาะกับการใช้งาน คือหมอนตัวเนี้ยมันสามารถปรับได้ทั้งหมด เอ่อประมาณสามแบบก็คือมียี่สิบองศาสามสิบองศาแล้วก็สี่สิบองศาเว้ยถ้านอนกลนอ่ะถ้าจะซื้อให้เมียเขาบอกให้นอนตะแคงสูงยี่สิบองศาก็คือบอกพี่นุ้ยให้นอนอย่างงี้ เฮ้ยพี่มันสบายวะ เออได้อยู่นะ
นี่สักพักคือนอนไปเลย
เฮ้ยน้องปุ้ยรู้แล้วว่าทำไมแบบนี้มันถึงช่วยเรื่องกรนได้เพราะว่าพี่เกียรติทุกวันเนี้ย เวลานอนด้วยกันแล้วเขากรนใช่ปะเขาต้องนอนหมอนสองชั้นก็คือแบบเพื่อให้ปกติถ้านอนหมอนใบเดียวอ่ะเขาบอกว่าปากมันจะอ้า เฮ้ยเหมือนว่ะเออแต่ถ้าเอาหมอนสองใบมาปากมันก็จะแบบงึบขึ้นมาฮะเออเดี๋ยวให้พี่เกียรติใช้ดีกว่า
อืม เออ อืม
เอออย่างเงี้ยช่วยได้หรือว่าถ้าสมมุติเอ่อนอนสูงสามสิบองศาเนี่ยสำหรับแบบคนที่เป็นโรคหัวใจเขาบอกว่าช่วยได้แล้วก็ถ้าเป็นคนเป็นโรคการกรดไหลย้อนก็คือสี่สิบองศาเออแม่ง work มากแต่ว่า
สี่สิบองศาก็ประมาณนี้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่อันนั้นกล้องอันนั้นองศากล้องกูระเบื่อ แต่ว่าอาที่ชอบแล้วก็ที่น้องปุ้ยใช้เนี่ยคือเราก็ผ่านการผ่าตัดหน้าท้องมานานแล้วเราก็ไม่ได้ช่วยเรื่องแบบ support การผ่าตัดอะไรหรอกแต่ว่าเราให้นอนดูซีรีส์ <laughs> เฮ้ยหัวเราะทุเรศปะคือมันนอนสบายอ่ะแล้วเราก็จะปรับระดับประมาณ เออประมาณนี้แหละเอาตีนตุ๊กแกไว้ล่างสุดเพราะว่าแบบอยากนอนแบบไหลๆลงมาให้มันเตี้ยๆแต่ว่าอันนี้สามารถย้ายขึ้นไปแปะบนนี้ได้ซึ่งวัสดุของเขาอะเป็นวัสดุที่ดีมากเว้ยเพราะว่ามันคือเอ่อ Premium Memory Foam นะคะมันจะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรวะมันจะคืนตัวเออถ้าสมมติเรานอนลงไปแล้วแบบ ลุกขึ้นมามันก็จะคืนตัวอย่างรวดเร็วแล้วก็เขารับประกันหนึ่งปีนะเออเพราะฉะนั้นแล้วก็ รองรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลกรัมเออก็คือไม่ยุบ ใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในระยะเวลาหนึ่งปีอ่ะก็ไปไปเคลมได้ถ้ามีปัญหาอันนี้เป็นเอ่อ Premium Memory Foam นะคะแล้วอันนี้ก็เป็น Premium Memory Foam เหมือนกันส่วนไอตัวผ้าเนี่ยก็จะช่วยให้เหมือนแบบเราอะนอนหลับสบายทั้งคืนเพราะมันเป็นเอ่อ ทรี ดี Cool Technology นะคะก็คือช่วยลดอุณหภูมิของร่างกายคือเวลานอนมันก็ไม่ได้ร้อนเออไม่ได้น่ารำคาญอะไรแล้วก็แบบโอ้ น้องปุ้ยว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือน้องปุ้ยก็ไม่เคยออกมานั่งทำงานแบบจริงๆจังๆนะแต่น้องปุ้ยคิดว่าด้วย ด้วยสภาพท่านั่งแล้วอะอะสมมติปกติชอบอ่านเมลเงี้ยเออก็นอนอ่านเมลอย่างงี้ก็ได้ สบายหรือจริงๆแล้วเป็นคอมพิวเตอร์
ไม่ต้องมาพูดเรื่องทำงานหรอกก็คือซีรีส์นั่นแหละเหมือนเดิม <laughs> มันก็คือซีรีส์นั่นแหละ
ก็ใช่ไม่แต่สมมติคนดูซีรีส์แบบทีวีจอใหญ่ก็นอนสบายหรือเราแบบจะทำงาน
ไม่แต่ว่าแต่ว่าใครที่ใครใครที่ดูซีรีส์บนเตียงดึกๆก็จะรู้ว่ามันดูได้แป๊บเดียวนะมันต้องขยับตัวเยอะ
จะต้องนั่งพิมพ์งานก็โอเค
ดูไปแป๊บหนึ่งมันจะองศาคอมันไม่ได้แล้วมันก็จะไหลคือหมอนข้างหลังมันมันไม่ได้
อ๋อ ใช่
support เรา
มันจะเมื่อยแล้วน้องปุ้ยเคยนอนสมมุตินอนราบใช่ปะแล้วหมอนสองใบอ่ะก็ต้องเอาหมอนอีกใบหนึ่งวางพุงตัวเองเพื่อเอา iPad ตั้งเลยแล้วคือพอเราหายใจ iPad ก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม
เออหรือว่าแบบถ้าเราแบบเมื่อยแล้วเปลี่ยนอิริยาบถเราก็จะนอนแบบอย่างงี้อ่ะอันนี้เหมือนไม่มีหมอนอันนี้ฮะแล้วก็จะนั่งนอนราบแล้วก็ทำคอมอย่างงี้
อ่า เฮ้ยชีวิตน่าเกลียดมากเลยตอนนี้
พูดจริงๆพี่ชายไม่ทำเหรอน้องปุ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยแม่งดี work ตอบโจทย์โอเคแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งพี่ชายอันเนี้ยมันไม่ได้เอาไว้หนุนหลัง หนุนคอได้อย่างเดียวถ้าเราดึงอันนี้มา อีกอันนึงที่มันจะสามารถเหมือนแบบ support ร่างกายเราเว้ย เอาแผ่นเนี้ยมาวางตรงนี้เหมือนเอาไว้หนุนหัวเข่า แล้วมันจะช่วยให้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ การหมุนเวียนของเลือดมันดีเฮ้ย โอ้ เออสบาย เนี่ย โอ้ย
พี่เชื่อว่าเราไปรีวิวอย่างอื่นกันบ้างไหมพอเป็นหมอนแล้วมึงเหมือนจะนอนตลอด
ฟิน มันสบายจริง เอ้ยและอีกอย่างที่ดีคือน้องปุ้ยเป็นคนแพ้ฝุ่น แพ้ไรฝุ่น อันเนี้ยเขาบอกว่าคนที่แพ้ง่ายหรือว่าแพ้ไรฝุ่นเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันป้องกันไรฝุ่นด้วย work มากๆ ย้ำอีกทีถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะคะ อันนี้เป็นหมอนสารพัดประโยชน์นะคะ จากแบรนด์ Bewell นะคะ ชื่อ Adjustable Wedge Pillow นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในแคปชั่นของเราเลยนะคะ หรือว่าที่พี่ชัยขึ้นอยู่ตรง นี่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 
ลำบาก
<laughs> เพราะพี่ชัย
มึงไม่ขึ้นให้สักที่หนึ่งไง
เพราะพี่ชัยด่าทุกครั้งนะคะ ก็อย่าลืมไปกดสั่งแล้วเดี๋ยวจะได้นอนดูซีรีส์ฟินๆแบบเรานะคะ อย่าลืมด้วยกดสั่งซื้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะคะ ช่อง KorHer นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ไปเล่น บาย
จูยู
อ่ะตื่น